พระคาถาเมตตามหานิยม พระคาถาเมตตามหานิยมบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาเป็นประจำ หรือภาวนาก่อนที่จะเดินทางออกไปทำภารกิจใด ๆ จะให้เกิดพระพุทธคุณเป็นเมตตามหานิยมดีนักแล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho mettā ใครมองเห็นหน้ากูให้เมตตาเอ็นดู รักใคร่เป็นมิตร มิคิดเป็นศัตรู เมตตาเอ็นดูรักสงสารกูจนวันตาย พุทธมิเสื่อมคลาย โทมิลืมกู Ehi lābhaṃ piyaṃ mama, ehi dhanaṃ piyaṃ mama, ehi bhogaṃ piyaṃ mama, buddho mettā mahālābhaṃ bhavantu me. Na ma ba dha.